ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ทำเมนูอะไรกินกันดีนะทุกคน นี่ไอเดียขึ้นมาได้ทุกคนพอดีอ่ามีหวายเนาะ ที่สวนเนาะก็เลยอ่า นึกอยากจะกินอะเมนูป่นหวายใส่ปลาทูมาดูกันนะเขาทำกันยังไง นี่หวายของเรา หมกนะคะแล้วอันนี้ขั้นตอนคือเราหมกก่อนเนาะเราไอเขาเรียกอะไรเผาไฟอ่ะหมกให้มันหอมนะคะมันจะหอมมากเลยหวายอ่ะ นี่ เราก็หมกแล้วก็ ทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตำนะคะให้มัน ละเอียดก่อนตำหวายก่อนแล้วค่อยใส่ปลาทู อันนี้พริกก็เราก็ พริกเราก็ ไอ้ปิ้งเหมือนกันนะปิ้งพริกอ่ะ พริกสดนะคะ อืมเราก็จะโอ้ยวิ่งแล้วหวายวิ่งแล้วทุกคน หวายข่อยแลนออกจากซกแล้วเนี่ย หวายแลนหวายแลนทุกคน <laughs> หมกหวายป่นปลาทู เขาเรียก ป่นหวายใส่ปลาทูเนาะ แต่หวายหน้านี้จะไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะพอดีแบบอร่อยเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนถ้าเป็นหน้าแล้งนะโหจะขมมาก น่าจะโอเคแล้วมั้ง เราก็ เอา เนื้อปลาทูลงไปแล้วนะทุกคน นี่ที่เราเก็บไว้แล้ว เนี่ยเราก็จะซอยหอมลงไปด้วย ตำทีเดียวเลยนะทุกคน แต่ไม่มีชีหอมเนาะ ไม่เป็นไรใส่แค่นี้ก็พอ แล้วก็โขลกให้เข้ากัน ตำให้ละเอียดนะ โอ้โห อันนี้หวายแค่ สี่หน่อนะทุกคน ว้าจะครึ่งครกเลยนะ นี่ดู ไม่น้อยเลยนะ เยอะเลยทีเดียว นี่ หวายแค่สี่หน่อได้ครึ่งครกเลย โอ้ หวายสี่หน่อกินกันทั้งบ้านนะเนี่ย จะเผ็ดไหมเนาะเนี่ย แต่ก็ใส่ไรไรลูกอยู่นะ พริก ถ้ามีหอมใบเลื่อยยิ่งสุดยอดเนาะทุกคน อันนี้เราปรุงแล้วนะ ปรุงแบบตำทีเดียวเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้ ได้ถ้วยบักใหญ่เลยนะทุกคน ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะ ใส่พริกใส่หอม อ่าใส่เกลือใส่ ผงเหยาะผงนัวนิดนึง แต่รสชาติปลาทูมันก็โอเคแล้วนะคะ กลมกล่อมแล้ว นี่ สุดยอดแล้วนะทุกคน มามามากินด้วยกัน มาเลาะตลาดนะทุกคน โอ้ ต้นผักหวาน
พันคู่จ้า ว่าเดินโทรมาเดียว
เมืองมันใส่กูสะ
เหลือต้นยางหน้า โอ
ไปส่งมาเฮายังไม่ได้ไปหาอยู่โคกหนนะ
้ บ่เออ
ก็เมื่อเก็บเห็ดพวงขมนี่เห็ดละงงมีออกกะ
เห็ดเบิ่ง
ค่อยเพชรหัวกะมาปล่อยเชื่อเฮ้ยมันก็ออก
เฮ้ยละงกมีอ้อบ่
อ้อเราได้เห็ดพวงขมนะ
แน่นแล้วมีแม่นเห็ดละงกขึ้นละอ้อแล้วบ่
อืม บริไปอยู่รุ่นแล้วไม่ได้ไปเห็นไปหาเห็ดเนาะ เออโผล่สู้ไปหาเห็ดไล่ก็บอก
แม่นนี่เห็ดละงกอ้อเราจะไปหาเห็ดละงกกันแล้ว
เห็ดพวงขมฮะถ้าตกทางนี้แล้วมีออกอันนี้นู่น
โอ้หน่อไม้บงหวาน
ชิงแค่ไหน ไปปล่อยไปปล่อยป่าเชียว
หน่อไม้บงหวานสายน้ำผึ้งเอ้ามันได้จากสายบงหวานนี่
เฮ้ย
บ่
ป่า ไม่บงหวานใส่น้ำผึ้งก็ได้โอ้ยตอน
หน่อไม้ไม้บงหวานมันได้จากสายเดี๋ยวนี้น่ะ
ได้ยินแต่เม็ดมัสลี
สายน้ำผึ้งนะครับ มันดังในคลิปในคลิปเพิ่นอันน่ะ ผมเลยไปถามเฒ่าแก่เพิ่นนั้นมีอะหลีโอ้ผมเลยเอามา
มี สายน้ำผึ้งมันเป็นนะเลย
มันหวานหอม
เดี๋ยวมาคิดมันหน่อย
ผมก็
แต่มัสลี
เออ
ยังบ่จัก
ก็ยัง
คือมาสลี
ผมมันเป็น
หวานเนาะ
นี่ละ
ผมเป็นแต่ผู้ขาย <laughs> ผมก็ได้
บ่มีอันเฮาเฮาก็เคยได้อยู่นะฮะเฮาไปมีจักว่าสายเพิ่นเหรอ
มีลูกค้านี่ล่ะครับมาถามว่ามีอันบงหวานสายน้ำผึ้งบ่นะ ผมเลยไปถามเฒ่าแก่เพิ่นว่าเออนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมีมีเพิ่นว่าผมก็เอามา
เออ <laughs> บ่เออ
อันมัน มันละต้นละมีกระเลียวละมะอันนี้นะ
ฮะ
มันมันมันเฮาเฮาเบิ่งก่อมันนะแตกต่างเดียวอยู่ใดบงหวานกะของมะลิกิกนะ
อืม มันหวานแหน่อยู่บ่เฮ้ย
เอาอันนั้นนะมัน หวานหวาน
มันหวานแหน่อยู่บ่เฮ้ย
หวาน
ต้นจากบ้านนี่น่ะ โอ้ผู้ต้นร้อยไปเลยเฮ้ย บงหวานชายน้ำผึ้งว่าซาน
ไปปลูกหัวกระคีบแล้วมีแต่เขาซักกิน
อย่าไปปลูกไว้อยู่
เขาไปหาหน่อไม้ไหนหาหน่อไม้บ่งหวานพร้อม
ว่าแล้วก็อย่าไปปลูกไว้อยู่อยู่ศูนย์นะ
เขากินโลด เออ
แม่นเขาไม่กินพันมีเจ็บอ้าผูกเขาจองมาแล้วมาขามหวานมาแล้วน่ะ
ยังอยู่ได้ต้นหนึ่งค่ะ
อ๋อมีดอรอเบิ่งก่อน มีได้บ่มาคีบน่ะ
เก็บแล้วเขาไม่ได้กว้านเอานะสบายค่ะ
น้อยหนา แม่นบ่เฮ้ย
ควาย ขึ้นนัก
มันมีกายพันธุ์บ่เฮ้ย
มี สลาอันนี้เดเบ้ไม่ได้ไปปลูกยังเป็นอยู่
บ่ เออยามว่ามันกายพันธุ์วะ
เอาตั้งไว้
มียันว่าเขาจานเม็ดแล้วยามมันกายพันธุ์น่ะนะ แม่นเออพุ่นน่ะ
เอาอย่างละมี
ต้นเพลินนั่นน่ะมะเกง
กับต้นอันมาก็เฮ้ย
โอ้ มะเกง ทับทิมสยาม อืม เออพุ่นน่ะ โอ้นึกว่าต้นลิจีต้นมะปราง ต้นมะปรางหวาน ตรงนู้นก็มีนะคะตลาด เนี่ยได้แล้วไข่นะคะซื้อไข่ไว้ประจำบ้าน ไว้ให้พลอยทอด กินก่อนไปโรงเรียนเรามาซื้อกระเทียมกันก่อนนะทุกคนโอ้ รถตลาดลุงต้อยมาแล้ว
ไปไปเอ้ยเอ้ยไปไป อย่างเขาก็จะขายได้
ไปแง่เขาเจ้าเด้
ขอบคุณเลย